สวัสดีครับ วันนี้จะติดกล้องตรงนี้ครับ หน้าบ้าน เขาวางสายไว้แล้วครับ แต่คราวนี้ผมต้องไปหาซื้ออุปกรณ์ที่ไทยวัสดุก่อนครับ คือตอนแรกเขาก็มีปลั๊กตรงนี้เขาบอกเป็นปลั๊กเสียบชาร์จรถยนต์ แล้วก็ติดกล้องได้เลย ผมว่ามันสามารถเอื้อมถึงกล้องได้ ก็เลยยังไงก็จะติดตรงจุดติดตั้งที่เขาวางไว้ให้ครับ ผมซื้ออะแดปเตอร์ USB มาครับ เพื่อที่จะใส่เข้าไปในกล่อง แล้วก็ต่อเข้ากับกล้องครับ ติดแล้วก็ทดสอบเรียบร้อยครับ พอดีมันไม่มีสายดิน อันนี้สีเขียวคือสายดินนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ครับ เราใช้กล้องตัวนี้ครับ ผมซื้อมาจากในอินเทอร์เน็ต ทีนี้ก่อนที่จะไปติดตั้งเหมือนที่ผมทำให้ดูนะครับ เราจะต้อง ติด setup กล้องก่อนนะครับ โดยที่เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ตัวกล้องก็จะมาให้เป็นแบบนี้ครับ กล้อง1ตัว ขาที่เป็นแบบว่าสามารถแบบแขวนกล้องได้ ให้เป็นแบบตีลังกา ให้เป็นแบบแนวตั้งอะไรแบบนี้ เราสามารถใช้ขาตัวนี้ครับ ใช้ได้ แล้วก็พร้อมสาย กล้องที่ผมติดสังเกตดูว่าผมจะไม่ได้ใช้อะแดปเตอร์นี้ เพราะว่าผมไปซื้อตัว USB อะแดปเตอร์ที่เสียบเข้ากับไฟฟ้าได้เลย เราก็ไม่ต้องมานั่งต่อนั่งอะไรครับ เราก็เสียบไฟเข้าเหมือนสักครู่นี้ ก็เสียบได้เลยครับ แล้วเขาก็จะมีคู่มือวิธีการใช้นะครับ แอปนี่คือ UC เราก็สแกนนะครับ โดยการที่ติดตั้งแอปพลิเคชัน นี่คือ Android นี่คือ iOS แล้วก็เข้าไปที่ตัว UC แล้วก็ Add Camera นะครับ แล้วเราก็ ทำการใส่เมมนะครับ แล้วก็กด Reset พอใส่เมมกด Reset แล้วก็เสียบปลั๊ก แล้วเราก็ต่อเข้ากับ Wi-Fi Setup สแกนนะครับ แล้วตัวกล้องก็จะติด พอกล้องติดเรา test แบบข้างนอกเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ไปติดตั้ง อย่างที่ผมติดตั้งที่ลานจอดรถหน้าบ้านครับ ก็เป็นวิธีการติดตั้งกล้องง่ายๆนะครับ กับสิ่งที่เขามีสายอยู่ แต่ถ้าเราจะติดตั้งเองโดยที่ไม่มีสายยังไงเนี่ย เขาก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์ให้แบบนี้ครับ เราจะติดตรงไหนก็ได้ ขอเพียงแค่ให้มีปลั๊กเท่านั้นเองครับ แล้วตัวกล้องเนี่ยข้อดีก็คือจะเก็บภาพอยู่ในเมมนะครับ แล้วก็เก็บอยู่ในคลาวด์ก็ได้ถ้าเราซื้อ service cloud นะครับ เราดูที่ไหน เราก็สามารถแบบว่ารีโมทเข้ามาได้ สามารถเปิดไฟได้ สามารถคุยได้ พูดได้ พูดกับคนที่อยู่ในละแวกนั้นก็ได้นะครับ สมมติใครมาส่งของหน้าบ้าน เราก็บอกว่าอ๋อให้วางไว้นะ ล็อกรั้วให้ด้วยอะไรให้ด้วย เราก็สามารถพูดได้หมดเลยครับ ก็เป็นของเล่นใหม่สำหรับบ้านใหม่ของลิก้า เป็น บ้านที่อยู่ใกล้โรงเรียนเราก็เลยไม่ค่อยได้มาบ่อยครับ มาเฉพาะช่วงที่ลูกเรียนก็เลยติดระบบไว้ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ